อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งคัดคุณภาพให้คุณทุกชิ้นทุกวันค่ะ ชิ้นนี้คุณสามารถใส่กับเสื้อผ้าได้หลายเฉดสีนะคะ ไม่มีเตยกวนใจด้วยนะ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าหากว่าลูกหรือต่อไปหลานของเราใจตรงกันนะคะ ชอบชิ้นเดียวกันเราแบ่งทำจี้ได้ด้วย จี้เนี่ยเราเอาทองตรงไหนมาทำเราเอาทองตรงก้านกับแป้นมาทำหูกระต่ายได้เลยค่ะ มองการไกลนะคะ เผื่อที่ลูกหลานจิตใจตรงกันแล้วก็เขาก็จะได้ไม่เสียความรู้สึกเนาะนาก็มองไว้แบบนั้นเหมือนกันนะคะสำหรับหลานสาวของนานะคะ เพราะว่านาเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆเลย มีลูกชายคนเดียวแล้วก็หลานสาวเยอะมากนะคะ ก็ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 14,900 บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 80.33% น้ำหนักชั่งรวม 4.64 กรัมค่ะ ไซส์หัวใจไม่ได้เล็กจิ๋วแล้วก็ไม่ได้ใหญ่บึ้ม ไซส์กำลังน่ารัก 1 เซนนิดๆนะคะ ตามนี้เลยและพลอยเป็นพลอยแท้ทั้งหมดค่ะ พลอยแท้ทั้งหมดสวยงาม แล้วก็มีสีอะไรบ้าง มีเขียว มีน้ำเงิน มีแดง แล้วก็มีเป็นกลีบม่วงนะคะ เป็นกลีบบัวสีม่วงม่วงอ่อนๆด้วยเนี่ยค่ะ พลอยสวยนะคะ พลอยสวยค่ะ มีรูปทรงรีทรงไข่เม็ดแตง สี่เหลี่ยม โอ้โห พลอยก็ทรงแฟนซี ก้านแป้นนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ ก้านแป้นก็ยาวดี ปุ๊บ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โฟกัส ตับโฟกัส ความยาวยาวปกติเลยนะคะ ยาวเนี่ยค่ะ 1.3 ชิ้นงานมาตรฐานเลยนะ ชิ้นงานคือเขามาตรฐานเลยอะงานจันทบุรี นี่ค่ะ ความยาวยาวดีเนี่ย ด้านหลัง พลอยสวย พลอยสวย สวยมากด้วย นี่ แล้วต่อมาเรามาดูแป้นด้วยนะคะ แป้นค่ะ ข้างที่หนึ่ง ต่อมาแป้นข้างที่สองเรียบร้อยดีทุกประการนะคะ เช็ดพลอยนิดนึงเดี๋ยวนะเช็ด สวยคุณใส่ก่อนที่จะยกให้คนอื่น <laughs> ใส่ออกงานใส่งานบุญงานอะไรเนี่ยได้หมดนะคะ เห็นไหมพอเช็ดพลอยแล้วโอ้โห สวยงามมากเลยมีพลอยสีกลีบบัวแบบม่วงอ่อนๆด้วย น่ารักนะคะท่านใดชอบทักค่ะ สร้อยคอพลอยแฟนซีนะคะชิ้นนี้งานยาวๆสวมหัวได้ค่ะเป็นงานผ่าหวายที่สวยแล้วก็ดูแล้วสง่างามนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะสวยเลยค่ะมาในราคาเพียง 32,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ เรือนทองนะคะยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงถึง 80% น้ำหนักดีค่ะ 12.7 กรัมความยาว 25 นิ้วค่ะคุณจะใส่สร้อยเปล่าก็ได้ใส่กับจี้ที่คุณมีอยู่ก็ได้ยิ่งเพิ่มความอลังการนะคะ ตะขอค่ะ เดี๋ยวมันเลื่อนให้ดูตะขอเป็นตะขอประมาณ 90 นะคะ เรามาดูพลอยค่ะเช็คพลอยทีละเม็ด สวยงามอ่ะ แล้วคุณดูทองหนานะคุณเขาใช้ทองแบบหนาเลย มันจะมีผ่าหวายแบบบางก็มีนะคะเห็นไหมคะ ทองหนาๆเลย สวย แข็งแรงนะ เกือบบาทนะคะน้ำหนักรวมนะ 12.7 น้ำหนักเยอะ นี่ค่ะ ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้วสวยงามนะคะสนใจทักได้เลยค่ะงานสวยงานหนาดีค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะคุณสามารถใส่เป็นเซตได้ค่ะกับต่างหูแฟนซีนะคะหูแล้วก็คอไปในทิศทางเดียวกันคือดูดีมากๆนะคะ ชิ้นงานเก๋ๆอีกชิ้นหนึ่งนะคะชิ้นนี้มาเป็นเซตค่ะมาในราคาเพียง 21,500 บาทเท่านั้นค่ะจะมีสร้อยคออิตาลีเป็นเม็ดไข่ปลานะคะมีตอกอิตาลีค่ะแล้วก็จะมีจี้เพชรนะคะและจะมีจี้มุกอีกด้วยสวยค่ะจี้มุกผิวดี luster ดีจี้เพชรก็สวยนะคะเพชรสวยและก็เพชรนะคะรวมกันทั้งหมดแล้วโดยประมาณ43ตังค่ะเม็ดละประมาณ2ตัง17เม็ดนะคะ6ตัง1เม็ดประมาณ34ถึง34ตัง1เม็ดโดยประมาณน้ำโดยประมาณ97และมาในราคาเพียง 21,500 บาทความยาวรวม16นิ้วเขาจะอยู่ที่ประมาณต้นคอท่านใดที่ชอบใส่แบบโชว์จี้โชว์สร้อยนะคะทั้งเซ็ตแบบเนี้ยก็ต้องใส่ความยาวประมาณ16ค่ะแล้วคุณดูมุกนะคะผิวสวยมากราชินีแห่งท้องทะเล นี่ค่ะ งานแปลกงานสวยงานเก๋ไม่ซ้ำใครท่านใดที่ชอบมุกนะคะ และแปลกใจว่าทำไมชาวจีน ผู้หญิงจีนชั้นสูงที่เขาแบบเหมือนพระนางซูสีไทเฮาหรือในราชสำนัก ผู้หญิงเนี่ยเขาจะเน้นใช้มุกกัน เป็นเพราะอะไรใครทราบมีคำตอบช่วยบอกด้วยนะคะ และชิ้นงานคุณดูด้านหลังค่ะ เก็บงานดีมากนะคะ เป็นงานที่มีรองหลังด้วย แล้วก็มีการแกะลายสวยเป็นงานพรีเมียมนะ ท่านใดที่ต้องการความพรีเมียมที่ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นเอกลักษณ์ unique เฉพาะตัว ชิ้นนี้คุณทักได้เลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ งานสวยงานแปลกงานเก๋งานดีมีคุณภาพค่ะ อันนี้คือไซส์ของจี้ สวยนะคะ ท่านใดถูกใจถูกใจถูกตาถูกใจทักค่ะ สร้อยคออิตาลีค่ะ พร้อมกับจี้เพชรนะคะ ชิ้นนี้สุดคุ้มนะ ลองฟังกันดูว่าคุ้มอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นฟังรายละเอียดกันไปก่อนว่า ราคาเขาอยู่ที่ 18,900 บาทเท่านั้นค่ะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 74% ทองขาวนะคะ เป็นทองขาวค่ะทั้งชุด น้ำหนักชั่งรวม 3.88 กรัมค่ะ เพชรนะคะ เม็ดละประมาณ 33 ตังเลยทีเดียวเม็ดไม่เล็กนะ น้ำโดยประมาณ 97 ความยาวรวมนะคะ 18 นิ้วนิดๆ ถ้าว่าสร้อยเปล่าก็อยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ ชิ้นนี้เรามาตีโจทย์กันว่าคุ้มอย่างไร 18,900 บาทเนี่ย นาลองเอาสร้อยชั่งเปล่าโดยที่ไม่มีจี้ ก็ 3 กรัมนิดๆแล้วนะคะ 3 กรัมนิดๆแล้วเพราะว่าจี้เขาเบานะ และ 1 สลึง 3 กรัมนิดๆเนี่ยจะตีว่า 1 สลึงนะคะ ขอตีว่า 1 สลึง 10,000 บาทนะ ขอตีว่า 10,000 บาท แล้วอีก 8,900 บาทเนี่ย เพชร 33 ตังคุณซื้อได้หรือเปล่าในราคาไม่ถึงหมื่น 33 ตังในราคาไม่ถึง 10,000 บาทสุดคุ้มไหมคะ คุณตอบคำตอบนี้กับตัวคุณเองได้เลยว่าคุ้มหรือไม่นะคะ เพชร 33 ตัง 8,900 บาท หาที่ไหน ต้องหมื่นอัพค่ะนะ เพราะฉะนั้นสุดคุ้มท่านใดที่ชอบความคุ้มค่านะคะ ก็ทักได้เลย ชิ้นงานเป็นชิ้นงานมินิมอลค่ะ เพชรนี่เห็นไหมคะ เพชรสวย ไซส์เพชรโดยประมาณ 33 ตังวัดรวมกระเป๋าแบบนี้ ได้อยู่ประมาณนี้ เพชรสวยสุดคุ้มทักได้เลยนะคะ ใครที่เป็นสายเก็บพลอยเผาเก่านะคะ พิจารณาแหวนวงนี้ได้เลยค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 18,500 บาท แล้วก็น้ำหนักชั่งรวม 4.05 กรัม ไซส์แหวน 52 ไซส์เราสามารถไปเพิ่มได้ที่ดีโอสยามชั้น 3 แต่ถ้าหากไซส์ 52 ใหญ่ไปคุณสามารถแจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนกับหน้าได้เลยนะคะ เพชรมีทั้งเพชรกลมและก็เพชรเหลี่ยม เพชรสี่เหลี่ยมจะมีอยู่ทั้งหมด 12 เม็ด เพชรกลมมีอยู่ 8 เม็ด รวม 20 เม็ด ตีน้อยๆที่ไซส์ 2 ตังนะคะ จริงๆก็น่าจะเกินอยู่นะ ตีน้อยๆที่ไซส์ 2 ตังรวมเป็น 40 ตังโดยประมาณ น้ำโดยประมาณ 96 97 ต่อมาเรามาซูมดูความสวยกันใกล้ๆ ทั้งพลอยและเพชรค่ะ ทั้งพลอยและเพชร มีทั้งสี่เหลี่ยม การที่จะฝังเพชรเหลี่ยมนะคะ เป็นอะไรที่ต้องใช้ฝีมือสูงมากมากกว่าเพชรกลมค่ะ ชิ้นนี้คุณได้เหลี่ยมเพชร2แบบและทั้งกลมและเหลี่ยม พลอยสวยเป็นพลอยเผาเก่า พลอยจันทร์เผาเก่า พลอยจันทร์บ้านเราดังค่ะ ไม่ต้องห่วงพลอยจันทร์บ้านเราดัง ดังมากๆด้วย แล้วที่สำคัญเผาเก่า การค่ะ เรียบร้อยสะอาดสะอ้านสวยงาม ตามนี้ มองไกลๆ นี่ไฟวิ้งมาก ไซส์ 52 มาพร้อมกับใบเซอร์พลอยนะคะ ใบเซอร์พลอยเผื่อคุณต่อไปส่งต่อให้ลูกหลาน ก็จะมีพร้อมใบเซอร์เขาก็จะได้ทราบประวัติของชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ Natural Sapphire พลอยแท้ธรรมชาติสีน้ำเงินไทยแลนด์สยามเผาเก่า ขีดเส้นใต้หนาๆตรงเผาเก่า ภาคภูมิใจมากๆ งานดีพลอยสวย สนใจทักได้เลยค่ะ